กุนขแมร์สุดช้ำโดนฝรั่งเศสอดีตนายเก่าปล้นเข็มขัด ตัดพ้อเมื่อก่อนแย่งแผ่นดินตอนนี้ยังมาแย่งเข็มขัดกุนขแมร์ สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคยวันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงกับวงการมวยเนรคุณกุนขแมร์ของพวกเขาครับ เพราะว่าตอนนี้มันเกิดประเด็นดราม่าขึ้นเมื่อพวกเขาบอกว่านักชกสาวชาวฝรั่งเศสโกงและปล้นเข็มขัดไปจากพวกเขาเรื่องของเรื่องก็มาจากการที่พวกเขาเนี่ยพยายามโปรโมทมวยเนรคุณและที่เห็นอยู่เป็นประจำก็คือการออกไปชกต่างประเทศเพื่อสร้างภาพว่ามวยเนรคุณได้รับการยอมรับในเวทีโลก และประเทศที่ไปบ่อยเหลือเกินก็คือฝรั่งเศสอดีตเจ้านายเก่าเจ้าอาณานิคมเดิมของพวกเขานั่นแหละครับ และคราวนี้ในรายการมันก็มีคู่ชกของมวยหญิงเป็นการพบกันระหว่าง ตูนสเรพินกับเมลิซาโอซุปนักชกเจ้าถิ่นนะครับและในยกที่ห้านั้นสาวฝรั่งเศสก็มีอาการบาดเจ็บที่ขาในตอนที่มีการปล้ำวงในกันแล้วก็ล้มลงไปจนโดนนับแปดไปในช่วงปลายยกนะครับหลังจากนั้นเธอก็ลุกขึ้นมายืนได้จนจบยกก่อนที่จะได้รับการชูมือให้ชนะคะแนนไปและสามารถคว้าเข็มขัดของอิสกากุนขแมร์ไปได้แบบค้านสายตาชาวเขมรทั้งประเทศ ที่จริงแล้วนะครับพวกเขาก็น่าจะชินกับอะไรแบบนี้นะผมว่าเพราะการเห็นพวกโนหนึ่งกุนขแมร์เนี่ยก็ชนะแบบค้านสายตาแบบนี้อยู่เป็นประจำนะครับสำหรับคู่นี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรกันหรือเปล่าตอนแรกก็ได้เห็นแค่ตอนที่เจ็บนะครับจนลุกขึ้นมายืนจนครบยกเพราะว่าชาวเขมรเนี่ยเขาตัดเอาแค่ช็อตดราม่าช็อตนี้มาลง ผมก็คิดว่าอยู่ในวิสัยที่กรรมการเนี่ยจะสามารถยุติการชกได้เพราะเธอก็เจ็บจริงและก็ทำได้แค่ลุกมายืนรับหมัดและรอให้หมดยกเท่านั้นเอง แต่ถ้ามองอีกมุมนะครับคือเธออาจจะทำคะแนนมาดีตลอดทั้งสี่ยก และเวลาก็เหลืออีกแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเลยให้โอกาสเธอไปวัดคะแนนกัน แล้วพอผมพยายามที่จะหาคลิปเต็มนะครับจนเจอพอเข้าไปดูก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าตลอดสี่ยกเนี่ยผมว่าทางฝั่งของนักชกสาวฝรั่งเศสเนี่ยทำได้ดีกว่าค่อนข้างจะชัดเจนก่อนที่จะมาเจ็บ และถ้าหากว่านับคะแนนกันแบบเป็นยกๆไปเธอก็น่าจะชนะได้สี่ต่อหนึ่งยก ถ้าหากฝรั่งเศสเขานับคะแนนอย่างนั้นนะครับก็ พอที่จะฟังขึ้นอยู่เหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะยังไงนะครับผลที่ออกมาคือเมลิซาโอซุปจากฝรั่งเศสเป็นฝ่ายเอาชนะและได้เข็มขัดไปมันเลยนำมาซึ่งความไม่พอใจของแฟนมวยเนรคุณกุนขแมร์ แล้วยิ่งเมื่อบวกกับการที่ผู้ชนะเนี่ยเป็นอดีตเจ้าอาณานิคมอย่างฝรั่งเศสอีกด้วยมันเลยยิ่งทำให้ชาวเขมรนั้นเขาขุ่นเคืองหนักขึ้นไปอีก โดยเพจต่างๆก็พากันมาโพสต์กันใหญ่เลยนะครับด้วยคลิปช่วงท้ายอย่างที่บอกนะครับแล้วก็เป็นภาพเบื้องหลังการชกที่เมลิซ่าดูจะเจ็บหนักแล้วก็บอกว่านี่เหรอคือสภาพของเจ้าของเข็มขัดอะไรประมาณนั้นนะครับคราวนี้เราลองมาฟังคอมเมนต์ของชาวเขมรกันบ้างว่าพวกเขานั้นจะว่ายังไง คนแรกเข้ามาบอกว่าเขมรต้องจำเจ็บแล้วต้องจำยึดอินโดจีนยวนประเทศไทยกัมพูชาเขมรเสียแผ่นดินเพราะคนขาวพวกนี้ตัดแผ่นดินให้อายวนจนถึงทุกวันนี้และอีกส่วนที่ตัดสำหรับประเทศไทยจนถึงวันนั้น ตอนนี้ผู้เล่นเขมรชนะหรือแพ้แล้วที่ฝรั่งเศสใครแพ้ได้เข็มขัดใครชนะไม่ได้เหรอ เลิกโดนหลอกได้แล้วนะครับคนต่อมาบอกว่าอย่าโกรธนะและก็อย่าสนใจเพราะตอนนั้นเพื่อนร่วมชาติและคนที่เกี่ยวข้องเขามัวแต่กินเหล้าหรือนอนกกสาวจำไว้นะฝรั่งเศสและเสียมไม่เคยคิดดีและอยากให้เราได้ดีวงเล็บอันนี้เรื่องจริงนะนะครับ คนต่อมาบอกว่า คิดว่าฝรั่งเศสทำได้การกระทำต่ำๆเกิดขึ้นในฝรั่งเศสมาช้านานและดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน คนต่อมาบอกว่าฝรั่งเศสเป็นประเทศที่ขี้ขลาดไม่มีกฎเกณฑ์นิสัยไม่ดีไม่มีน้ำใจนักกีฬาหยุดไปบ้านเขาถ้าอยากให้เขมรชนะ คนต่อมาบอกว่าฝรั่งเศสก็เหมือนประเทศไทยประเทศไทยมีอะไรฝรั่งเศสก็มีแบบนั้น คนต่อมาบอกว่าชาวฝรั่งเศสดูถูกเขมรของเราเสมอตั้งแต่รุ่นหมู่บ้านสัตว์มาคนพวกนี้ขออย่างเดียวอย่าเหยียบมาบนแผ่นดินเขมรนะครับ ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นของท่านนี้เขาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า น่าจะรู้ว่าคนฝรั่งเศสตัดแผ่นดินเขมรให้เวียดนามและเสียม ตอนนี้กำลังลังแกเขมรอีกแล้วทุกคนระวังกันด้วยนะคะฝรั่งเศสนี่นุ้งหมาของจริงเลยนะครับ ถ้าผมจะคอมเมนต์ตอบกลับอะไรพวกเขาได้บ้างก็อยากจะบอกว่า ฝรั่งเศสไม่ได้ตัดเขมรมาให้เสียมแต่มาตัดเขมรออกไปจากเสียมต่างหากนะครับชนเผ่ากำแพงทั้งหลาย ครับและนี่ก็คือคอมเมนต์อันเดือดดาลของทางฝั่งแฟนกุนขแมร์ที่หัวเสียเพราะว่าอดีตนายเก่านั้นแย่งเอาเข็มขัดไปแบบค้านสายตา เรียกว่าเดือดปุดๆกันเลยทีเดียวอันนี้ก็น่าเห็นใจอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ย มวยสาวเขมรเนี่ยในปลายยกสุดท้ายนั้นเธอเองก็เหมือนเห็นคู่ชกเจ็บแล้วก็ไม่ค่อยจะกล้าทำกล้าใส่สุดต่อยให้น็อกเหมือนกันนะครับผม แต่ถ้ามองในอีกมุมนึงก็หวังว่าผลการตัดสินครั้งนี้เนี่ยที่มันค้านสายตาจะทำให้พวกเขานั้นเข้าใจเวลาที่นักมวยต่างชาติไปแข่งกับพวกโนหนึ่งของมวยเนรคุณกุนขแมร์บ้างว่า ไอ้การชกในกติกาไม่น็อกไม่ชนะนั้นมันเป็นยังไงและพวกเขาเหล่านั้นรู้สึกยังไงบางทีลูกพี่เก่าอย่างฝรั่งเศสนั้นอาจจะตั้งใจสอนบทเรียนบทนี้ให้ชาวเขมรอันเป็นที่รักก็เป็นได้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ